ฮัลโหลสวัสดีชาว Socialcam ตอนนี้แก้วมาโผล่อยู่ที่ <laughs> มุกดาหาร พอดีว่ากำลังว่าจะกลับบ้านแล้วอะค่ะ บ้านแก้วอยู่นู่นเห็นปะ เห็นไหม บ้านแก้วอยู่ฝั่งทางนู้น กำลังจะกลับบ้านกันมานั่งกินอยู่ร้านอะไรวะเอ็ม นัดพบมุกดาหาร มาสแต็กข้าวกันหิวนี่แหละมาใกล้ๆรอข้าวอยู่แล้วก็เอ็มครับ สวย เที่ยวก็มา เออสวย
ได้แสง
เนี่ย
พอดีได้แสง
เออใช่แล้วมุมนี้ก็แบบ งามสูงงาม
นะ
นั่งกินข้าวกันเบาๆแล้วก็ตอนเย็น ก็ วันนี้ก็จะนอนที่มุก แล้วก็นั่งเล่นเบาๆแล้วก็ค่อยพรุ่งนี้ค่อยกลับสกล
ทอดมันยัดไส้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวขอ <laughs>
ทอดมันยัดไส้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
อะไรเขาเอาอะไรยัด